ทริปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปตามล่าครอกชะโดอีกแล้วนะครับผมนะคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สี่นะครับผมนะของปีนะครับที่ เป็นฤดูการล่าชะโดคอกนะครับผมนะ เดี๋ยวทริปนี้ผมจะต้องเนี่ยฮะวันนี้ไม่ได้เอาเรือคายักมานะ เนี่ยครับ เราก็จะแจวเรือ คันนี้นะครับผมนะ ไปโน่นเลยนะครับผมนะ ถ้าเราโชคดีนะครับผมถ้าเราโชคดีนะครับเราก็อาจจะเจออ่าแม่คอกชะโดนะครับฝูงคอกนะครับนะ ก็ ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ <laughs> นะเพราะว่าแม่น้ำมันกว้างใหญ่มากนะครับนะ โอ้โหต้องแจวหรือพายไปไกลๆนะครับถึงจะเจอสักคอกนะครับถ้าโชคร้ายนะครับก็อาจจะไม่เจอหรือว่าเจอ ก็อาจจะเป็นคอกเก่าที่นักล่าเขาสอยไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวต้องมาติดตามชมครับผมว่าทริปนี้นะครับนะเทิงจะรอดหรือเปล่านะครับผมกับอ่าทริปตามล่าคอกชะโดครับผม ไปลุยกันครับ เนาะ โอ้ย หลุดเว้ย อือหือ กัดจริงๆด้วย ไม่ได้ครับผมโอ้โหน่าจะไม่เอาแล้วครับผมนะ โดนแล้วโดนขอเบ็ดแล้วครับ อือหือ ฝากไว้ก่อน เข้าไปในเขตเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ ไม่ทันครับผมตามไม่ทันครับผมนะ ฝูงนี้ยอม อืม นู่นอีกคอกหนึ่ง คอกนี้ก็โอ้โหดุครับ กัดนะ แต่มันกัดแบบเอ่อ ระแวงระแวงนะครับผมนะ หายไปละ เข้าไปในป่าตรงนี้นะ เมื่อกี้กัดทีนึง ตรงนี้เป็นตะข่ายอีกละ อื้อหือ สวยเลย ตะข่ายดักปลาครับผมนะ นี่ไง เห็นไหมเห็นไหมกัดอยู่นะ กัดครับผม เห็นอยู่ครับผม เห็นตัวอยู่นะ นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมกัดครับผม กัดครับผมกัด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  กัดดุมาก อยู่ อือ อยู่ครับแล้วก็ไปติดตะข่ายด้วยโอ้โห แม่งเอ้ย ติดข่ายของชาวบ้านด้วยครับผม อืม โอ้โห โอ้โหจะหลุดแล้วท่านผู้ชม จะหลุดแล้ว อือ ตัวนี้ครับตามมาอยู่นานนะครับผม ผมว่าไม่รอดแน่ครับผมติดข่ายของชาวบ้านด้วยนะ ถ้าหลุดต้องขออภัยด้วยนะครับเนี่ยฮะโอ้โห โอ้โห ต้อง ขอใช้ gripper แล้วกันนะครับผมนะต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอ้โห นี่ฮะ ดูแม่คอก โอ้โห ไม่ค่อยมั่นใจด้วยนะครับเพราะว่าเป็น สายสามสิบปอนด์นะครับเออสายช็อคนะครับผมนะ สายช็อคสามสิบปอนด์เองนะครับผมนะ อุ้ย อุ้ยอะไรวะ หลุด พลาสติกหลุด ดูดิ ติดข่ายครับผม นะ ตัวนี้น่าจะมีไซส์ไซส์สามครับผม โอ้โห เห็นไหมหลุดละเห็นไหมหลุดพอดีเลยครับ ตะข่ายช่วย ตะข่ายชาวบ้านช่วยไว้ ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องปลด gripper ออกก่อนครับผมนะ ไม่อยากให้มันเป็นแผลครับ ถ้ามันเป็นแผลที่ปากผมจะต้องเก็บนะฮะ ปล่อยไปคงไม่รอดโอเคครับผมนะไม่มีแผลนะครับผมนะ โอเคตัวนี้ปล่อยได้อยู่ สุดยอดเดี๋ยวเรา ขอแกะมันขึ้นมาแล้วก็ถ่ายรูปนะครับผมนะ ถ่ายรูปเดี๋ยวเราก็ปล่อยไปดูสิ gripper นะเทิง พังหมด ฮู้ เนี่ยฮะหลุดพอดีเลยครับผมนะ โอ้ บอกแล้วมันมีตะข่ายดักอยู่นะครับ แล้วก็ หลุดด้วย หลุดเรียบร้อยนะครับ โอ้ ขอแกะก่อน หลุดพอดีเลยครับผมสแลชเบด กัดจริงๆด้วยเดี๋ยวเราเจออีกคอกนึงครับอยู่อยู่ตรงโน้นนะครับผมนะเดี๋ยวเราต้องลองไปหาดูเดี๋ยวขอจัดการ ปล่อยคอกนี้ก่อนนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับของการล่าชะโดทริปนี้นะครับผมก็ผลงานก็ นาเทิงรอดครับทริปนี้นะก็เจออยู่หนึ่งคอกนะครับ คอกหนึ่งนะครับผมก็โอ้โห ตามนะ รู้ว่ามีตัวก็ตามเลยนะครับกว่าก็ ตีจนกว่ามันจะกัดอะนะก็เลยรอดทริปนี้มาได้แล้วก็ ขากลับนะครับก็มาแวะดูตรงนี้นะก็ เงียบครับผมนะไม่มีเลยนะครับผมนะว่ากะว่าจะเดินตีสัก สักนิดนึงก่อนจะปิดทริปนะครับผมก็ไม่เจอนะครับผมนะ ก็ โอเคครับทริปนี้ก็ถือว่ารอดนะ เจอกันใหม่ทริปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้น้าเทิงด้วยนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ